สวัสดีครับ ที่นี่สวนเจ็ดสิบสองพรรษาครับ ใช่เป็นไร
หนาว
เป็นไรหนาว
เฮ้ยอากาศหนาวมากเลยอ่ะที่อ่างขางวันนี้หนาวมากเลย
อืม
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เจ๊เอ๋หนาวแบบอากาศแบบเมื่อคืนเลขตัวเดียวตอนเช้าหนาวมาก
เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูชมต้นไม้ดอกไม้สวยๆงามๆ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่
สวนเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพรรษาครับ
เดี๋ยวเราจะต้องมีไปดูพาไปดูซากุระพันธุ์แท้ด้วยนะ
แน่นอน
ซากุระพันธุ์แท้ที่นี่ที่อ่างขางเนี่ยจะมีซากุระพันธุ์แท้ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็มีพี่เสือด้วย
แล้วก็มีกระหล่ำกระหล่ำ
นี่แล้วก็มีดอกไม้
ดอกกระหล่ำสวยงามมาก
มีดอกไม้เยอะมากอันนี้คือเป็นสวนเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพรรษาค่ะเดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศดอกไม้งามๆนะคะว่าจะงามขนาดไหนอากาศก็เย็นดอกไม้ก็สวยเดี๋ยวรูปจะ ถ่ายไปแค่สองสามรูปก็พอแล้วเนาะเฮียหมีป่ะ
ตอนนี้ซากุระบานเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ใช่ตอนเนี้ยเมื่อกี้เราผ่านมาโอ้โหสวยมากเดี๋ยวเราจะต้องไปเก็บบรรยากาศให้เพื่อนชมว่าทุกคนต้องรีบมานะคะเพราะว่าไม่งั้นจะพลาดโอกาสปีนี้ถ้าเกิดช่วงประมาณสักปลายปลายเดือนมกราเนี่ยน่าจะไม่ค่อยโอเคละถ้าใครจะมาก็ต้องรีบมานะคะเดี๋ยวเราพาไปดูความสวยงามไปดีกว่าให้หนี
ไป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 
ดอกกระหล่ำดอกกระหล่ำ สวยงามมากมาก โอ้ สวยไหมทุกคน ชอบสีขาวหรือชอบสีม่วงดีคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นดอกกระหล่ำค่ะมีสลับสีม่วงสีขาว แล้วเขาทำเป็นสวนแล้วแบบทำเป็นลวดลาย นี่เป็นชั้นๆๆไปถ่ายรูปออกมาสวยอย่างนี้เลยแล้วก็ตรงข้างหลังนู่นเป็นสวนซากุระนะคะเป็นซากุระแท้นะคะที่อ่างขาง เดี๋ยวพาไปดูค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่สี่แล้วค่ะวันที่สี่มกราทุกคนน้องบางต้นยังตุมๆอยู่เลยเนี่ยเหมือนกำลังจะออกดอกไม่ใช่ว่าน้องบานร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะเนี่ยตอนนี้นี่กำลังจะบานอ่ะแสดงว่าคนที่มาหลังวันที่ห้านี่ก็ยังได้อยู่เลยนะน่าจะสวยมากเลย
นั่นนั่นข้างหลังนี่บานเยอะแล้ว
ใช่บางต้นก็อาจจะมีบานแล้วก็ร่วงไปแล้วแต่บางที่บางต้นที่ยังไม่ขึ้นก็ยังมี ยังไม่บานก็มีเยอะค่ะ
นี่นี่อันนี้บานเยอะแล้ว
อุ้ย ต้นนี้คือมีใบแซมแล้วต้นทำต้นรับแขก ตรงเนี้ยจะเป็นต้นรับแขกนะทุกคนเห็นไหมร่วงเต็มพื้นเลย อุ้ย
อันนี้ใบแซมแล้ว
ต้นนั้นเนี่ยจริงๆต้นตรงนี้จะถ่ายสวยมากเลยนะ
บาย
ตรงนี้เป็นสวนซากุระนะทุกคน น้องยังไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ โอ้
ตรงนี้ก็เป็นจุดสวนซากุระนะครับ
สวนซากุระตรงนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าน้องน้องยังไม่บานหรือว่าบานแล้วร่วงแล้วนะคะ
ด้านหลังนี้ยังไม่ค่อยบานนะครับ
เนี่ยตรง background เรายังไม่ค่อยมีดอก
แต่ด้าน ด้านด้านขวา
แต่ตรงนู้นตรงนู้น
ด้านขวานี้บานเยอะแหละครับ
ใช่บานสวยแล้ว ตรงนี้นะคะก็เป็นจุดไฮไลท์ของสถานีแห่งนี้นะคะ ต้นซากุระ สายพันธุ์แท้เลยนะคะเนี่ยดอกกำลังออกจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ใครอยากมาถ่ายตรงนี้ห้ามพลาดเลยค่ะทุกคนหูยตรงนี้แบบดกมาก เราต้องโพสท่าแบบนี้นะคะ เตรียมโพสท่าไว้เลยค่ะทุกคนรีบมานะรีบแพ็คกระเป๋ามาเลยค่ะ สวยมาก ทุกคนใครยังลังเลนะ เก็บเสื้อผ้าจะใส่กระเป๋ารีบมาเลยนะเดี๋ยวดอกมันจะหมด <laughs> มาด่วนๆเลยค่ะสวยมากตอนนี้
บินมาด่วนเลย
ซากุระรับแขกค่ะตรงนี้
มุมรับแขก
มุมรับรับแขกใครมานี่ประตูบ้านมามาเจอต้นนี้ก่อน
ที่นี่ก็ค่าเข้าคนละห้าสิบบาทครับรถคันละห้าสิบบาท สวยมากๆซากุระแท้
ปีแรกที่เรามาถ่ายต้นเนี่ย
ต้นนี้ดอกเยอะมาก
นี่เขาจะมีก้อนหินให้เราขึ้นไป เชิบ นี่ไง งามมากๆอะต้นเนี่ย นี่คือต้นแรกเขามีก้อนหินให้เราโพสท่าถ่ายรูปแล้วก็โพสไปสิ สวยงามมากซากุระที่ดอยอ่างขางสวยมากเลยค่ะ โอ้สวยงามจริงๆชู
เย้
สวยมากๆนี่เดี๋ยวจะพาไปชมสวนกุหลาบค่ะ
สวยมากๆเล ย
สวยงามมากเป็นไงอาณาจักรของสวนกุหลาบค่ะทุกคน โอ้ สีม่วงก็มีนะคะ อุ้ยน้องหอมนะว่าไป สีขาวก็มี สีชมพู อุ้ยอันนี้ดอกกุหลาบเหมือนที่หมีเคยให้เลย
อืม
อันนี้น่าจะเป็นสายพันธุ์อะไรเนาะที่นี่สวยมากๆเลยค่ะทุกคนมีดอกไม้เยอะมากไม่ว่าจะเป็น
กุหลาบ
ไม่ว่าจะเป็น ซากุระแล้วก็ดอกไม้ดอกกระหล่ำเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ รีบแพ็คกระเป๋าตามเรามานะคะทุกคนอย่าลืม
บินบินมาเลยครับ
บินไปเลยอย่าลืมตามเจ๊เอ๋
กับเฮียหมี
รีบๆมานะคะ
ดอยอ่างขางค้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 าง
สวยมากมากมา
มาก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 
กวู้